โอ้ย ร้อน ใจจะขาด วิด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 เหลือใจ ดูท้องฟ้าสิ ไม่มีอุปสรรคเลย ไม่มีเมฆมาบังให้มั่งเลย ลมก็เงียบกริบ ลมออกหูเลยอะ <laughs>